โรงหนังเก่าๆ ถ้าไม่เล่า เราจะลืม วันนี้จะพาท่านไปดูภาพอดีตของโรงหนังที่ชื่อว่าโรงหนังไทยเพชรบูรณ์ ตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นโรงหนังที่ฉายหนังในยุค สิบหก มม นะครับ โดยผู้ที่เป็นหุ้นส่วนก็คือนายประจินศรีลักษณ์ ส่วนภรรยาก็คือนางเพ็ญศรีศรีลักษณ์ ได้ร่วมหุ้นกับเพื่อนทำโรงหนัง ซึ่งก็คือโรงหนังแห่งนี้นะครับ ภาพนี้เป็นหนังเรื่องสลักจิตนะครับ ที่ออกฉายในกรุงเทพปี สองพันห้าร้อยสี่ ครับ แล้วต่อมาก็มีการสร้างโรงหนังขึ้นมาใหม่นะครับ ก็คือโรงนี้แหละครับ ใช้ชื่อเดิมครับ ไทยเพชรบูรณ์ ซึ่งโรงหนังก็ยังอยู่ในตัวเมืองเพชรบูรณ์ครับ แต่ว่าส่วนตัวของคุณประจินกับคุณเพ็ญศรีนั้นอยู่ที่หล่มสัก ก็เลยมีความคิดว่าที่หล่มสักน่าจะมีโรงหนังสักโรงนะครับ ก็เลยสร้างโรงหนังโรงนี้ขึ้นมานะครับ ชื่อว่าเบญจบันเทิง อยู่ที่หล่มสักนะครับ ก็เป็นโรงคล้ายๆโรงไทยเพชรบูรณ์ในยุคต้นๆนะครับ ก็ยังเป็นโรงไม้นะครับ และนี่ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่มีน้ำท่วมหน้าโรงหนังเบญจบันเทิงนะครับ แล้วต่อมาก็มีการรื้อแล้วก็สร้างโรงหนังขึ้นมาใหม่นะครับ ใช้ชื่อว่านิวเบญจบันเทิงนะครับ ก็ฉายทั้งหนัง สามสิบห้า มม แล้วก็หนัง สิบหก มม นะครับ นี่เป็นวันที่เปิดโรงหนังนะครับ ภาพและข้อมูลเหล่านี้นะครับ ผมก็ได้มาจากคุณพี่เพ็ญศรีศรีลักษณ์นะครับ ที่ตอนนั้นเราไปหาฟิล์มที่หล่มสักนะครับ แล้วก็ไปพบฟิล์มหนังอยู่สองเรื่องนะครับ แล้วก็ได้ฟังเรื่องราวการสร้างโรงหนัง การฉายหนังนะครับ ตั้งแต่ไทยเพชรบูรณ์ในยุคแรกนะครับ แล้วก็ไทยเพชรบูรณ์ในยุคที่สอง ต่อมาก็เป็นเบญจบันเทิง นิวเบญจบันเทิงนะครับ เรื่อยมานะครับ แล้วก็ภาพที่เหลืออยู่นะครับ ก็มีอยู่ประมาณสักเท่านี้แหละครับ ผมก็บันทึกภาพเก็บเอาไว้นะครับ ก็ต้องเรียกว่าโชคดีนะครับ ที่ยังมีภาพหลงเหลืออยู่นะครับ นี่เป็นภาพรถแห่หนังนะครับ เอาไปใช้แห่เทียนพรรษานะครับ เห็นป้ายโฆษณานะครับ หนัง สามสิบห้า มม น่าจะเป็นเรื่องพระหล่อนะครับ แล้วนี่ก็เป็นบรรยากาศการนั่งดูหนังที่โรงหนังนิวเบญจบันเทิงนะครับ แล้วก็ป้ายเบญจบันเทิงนั้นเอามาติดไว้ที่ร้านนะครับ ตอนที่เลิกกิจการตามป้ายนี้แหละครับ คุณนุกับคุณประกอบบุญนะครับ ยืนชี้ป้ายนะครับ และโรงหนังโรงสุดท้ายนะครับ ที่ครอบครัวนี้ทำก็คือโรงหนังศรีลักษณ์เธียเตอร์นะครับ ก็อยู่ในตัวหล่มสักนะครับ แล้วก็ยังรับฉายหนังกลางแปลงด้วยนะครับ นี่ครับสำนักงานกลางแปลงของ ศรีลักษณ์ภาพยนตร์นะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของโรงหนังที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ ทั้งในตัวเมืองแล้วก็ที่หล่มสักนะครับ ซึ่งเริ่มตั้งแต่โรงไม้นะครับ โรงไทยเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็มาสร้างใหม่นะครับ แต่ว่าชื่อเดิมนะครับ ชื่อไทยเพชรบูรณ์นะครับ แล้วก็ทีนี้ก็ย้ายไปสร้างที่หล่มสักนะครับ ก็เริ่มจากโรงหนังเบญจบันเทิง แล้วก็สร้างอีกทีหนึ่งก็เป็นโรงหนังนิวเบญจบันเทิงนะครับ ต่อมาเมื่อซื้อที่ดินเป็นของตัวเองนะครับ ก็มาสร้างใหม่นะครับ ในตัวเมืองหล่มสักเลยนะครับ คราวนี้ก็เป็นโรงหนังศรีลักษณ์